อีกหนึ่งปัญหาค่ะที่แม่ๆมักพบเจอกันประจำค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวน้อยร้องงองแงเพราะว่าหิวนมนั่นเองค่ะ กว่าจะละลายน้ำนมที่สต็อกไว้ก็ต้องใช้เวลาตั้งหลายชั่วโมงค่ะ หรือกว่าจะเอาไปแกว่งในน้ำอุ่นเนี่ยค่ะก็กลัวว่าจะสูญเสียคุณค่าของน้ำนมไปนั่นเองนะคะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ เพียงแค่มีเครื่องอุ่นนมรุ่นนี้นั่นเองค่ะ วันนี้ BabyGift ขอแนะนำค่ะ ตัวช่วยอุ่นนมให้ลูกน้อยนะคะ ให้เจ้าตัวน้อยทานได้แบบรวดเร็วทันใจเลยค่ะ ประหยัดเวลาแล้วก็ยังไม่เสียคุณค่าของน้ำนมด้วยนะคะ กับเครื่องนี้เลยค่ะ Baby Bottle Warmer and Sterilizer ค่ะ จากแบรนด์ Prince and Princess นั่นเองค่ะซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สี่ เลยค่ะ อุ่นละลายนึ่งฆ่าเชื้อนะคะ เครื่องเดียวเรียกว่าครบจบเลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่โหมดการอุ่นนมกันบ้างดีกว่านะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ อุ่นนมได้ทีละ สอง ขวดเลยนะคะ เพียงแค่เติมน้ำเข้าไปค่ะ จนถึงปริมาณขีดที่กำหนดนั่นเองค่ะ นำขวดนมนะคะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เลือกกดเป็นโหมด warm ตรงนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมินะคะ ได้ตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ไปจนถึง หกสิบ องศาเลยค่ะ โดยที่น้ำนะคะจะค่อยๆปรับอุณหภูมิค่ะ ไปจนถึงตามที่เรากำหนดไว้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยรักษาคุณค่าค่ะของสารอาหารในน้ำนมไว้ได้อย่างครบถ้วนค่ะ เพียงเท่านี้ลูกน้อยก็จะได้รับประทานนมแล้วค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นโหมดของการละลายน้ำแข็งนะคะ หรือว่าละลายน้ำนมที่สต็อกไว้นั่นเองค่ะ โดยเครื่องนะคะจะทำการค่ะคำนวณอุณหภูมิตามปริมาณของน้ำนมนั่นเองค่ะ โดยจะใช้เวลาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่ นาทีค่ะ เพียงแค่คุณแม่นะคะนำถุงน้ำนมค่ะที่สต็อกใส่ไว้ค่ะ แล้วก็รอสักครู่เดียวเท่านั้นเองค่ะ ลูกน้อยก็จะได้รับประทานนมแล้วค่ะ ถัดมาค่ะก็เป็นโหมดของการอุ่นอาหารนั่นเองค่ะ เมื่อเจ้าตัวน้อยนะคะ อายุประมาณ หก เดือน คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มที่จะให้ทานเป็นอาหารเสริมอื่นๆด้วยแล้วใช่ไหมล่ะคะ สามารถที่จะนำมาอุ่นในเครื่องนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่นำอาหารที่บดไว้นะคะ ใส่ในภาชนะที่ทนความร้อนค่ะ แล้วก็นำมาใส่ได้เลยค่ะ เลือกกดเป็นโหมดอุ่นอาหารนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ค่ะ ตั้งแต่ หกสิบ ไปจนถึง เก้าสิบ องศาเลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ อาหารก็จะอุ่นพร้อมรับประทานค่ะ แล้วก็เรียกว่าอุ่นครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ยาวนานถึง หก ชั่วโมงเลยค่ะและโหมดสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือโหมดของการฆ่าเชื้อนั่นเองค่ะ โดยจะฆ่าเชื้อด้วยระบบไอน้ำความร้อนสูงถึง หนึ่งร้อย องศาเลยค่ะ โหมดนี้ค่ะจะตอบโจทย์สำหรับแม่ๆนะคะ ที่เป็นสายท่องเที่ยวเดินทางมากๆเลยค่ะ เพราะด้วยตัวเครื่องเขาเนี่ยค่ะ ที่มีขนาดเล็กค่ะ น้ำหนักเบา พกพาไปไหนมาไหนก็ง่ายค่ะ สามารถทำให้คุณแม่นะคะ พกพาค่ะ เครื่องอุ่นนมเครื่องนี้ค่ะ ไปนึ่งฆ่าเชื้อขวดนมบริเวณด้านนอกบ้านได้อีกด้วยนะคะ วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เติมน้ำนะคะ เข้าไป ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็นำขวดนมที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วางคว่ำเข้าไปด้านในแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็เลือกกดโหมดฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็รอค่ะ เพียงแค่ สิบ นาทีค่ะ ขวดนมของเจ้าตัวน้อยนะคะ ก็จะสะอาดพร้อมใช้งานแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะสามารถเลือกใช้งานเครื่องอุ่นนมได้อย่างอุ่นใจเลยค่ะ เพราะว่าเรามีการรับประกันถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ และในส่วนของวิธีการดูแลรักษาทำความสะอาดนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เติมน้ำลงไปค่ะ สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกกดโหมดฟู้ดค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เครื่องทำงานเนี่ยประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอครบแล้วก็เทน้ำด้านในออกนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการลดคราบสกปรกต่างๆนะคะ ที่เกิดจากการใช้งานได้แล้วค่ะ เครื่องอุ่นนมรุ่นนี้ค่ะ เหมาะกับคุณแม่นะคะ ที่กังวลค่ะว่าจะสูญเสียคุณค่าสารอาหารในน้ำนมไปนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการเลยค่ะ หรือว่าคุณแม่ที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วค่ะ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็สามารถอุ่นนมค่ะ ให้ลูกทานได้แบบทันใจเลยค่ะ ลูกน้อยไม่ร้องงอแงด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะ แม่ๆที่เป็นสายเดินทางค่ะ ออกไปท่องเที่ยวนะคะ ออกไปนอกบ้านบ่อยๆเป็นประจำค่ะ ด้วยความที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาค่ะ พกพาไปใช้งานได้แบบสะดวกสบายค่ะ อุ่นนมก็ได้ค่ะ จะฆ่าเชื้อขวดนมก็ได้นะคะ เครื่องเดียวจบตอบโจทย์แม่ๆอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจค่ะ สามารถมาสัมผัสสินค้าตัวจริงค่ะ กับเครื่องอุ่นนมค่ะ Baby Bottle Warmer and Sterilizer ค่ะ ได้ที่ร้าน BabyGift ทุกสาขาค่ะ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะคะ BabyGift ยินดีให้คำแนะนำค่ะ